รางวัล Top Digital Brand Award ในหมวดบริการขนส่ง กลุ่มบริการเรียกรถผ่าน Application และรางวัล Top Social Commerce Brand Award หมวดบริการขนส่งกลุ่ม Food Delivery Application และแบรนด์ที่ได้รับรางวัลได้แก่ แกร็บ และ GrabFood ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณจันสุดา ธนานิตยะอุดมนะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่จาก แกร็บ ประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจันสุดานะคะ ยินดีด้วยสำหรับ สอง รางวัล ก็จะมีการทาง แกร็บ เองแล้วก็มี GrabFood ด้วย
ค่ะ
อย่างที่บัวบอกไป แกร็บ อยู่ในทุกอณูของชีวิตทุกคนจริง ๆ มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับรางวัลนี้สักหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนิตยสาร BrandAge แล้วก็ผู้บริโภคทุกท่านที่ทำให้ แกร็บ เนี่ยมาถึงทุกวันนี้นะคะ จริงๆ ปีนี้เนี่ยเราได้ สี่ รางวัล
อืม
ก็คือเป็น Top um, Most Admired Brand นะคะ ทางด้าน Food Delivery แล้วก็การเรียกรถ แล้วก็เป็น Top Digital Brand แล้วก็ Top Social Commerce Brand สำหรับเรียกรถ แล้วก็ส่งอาหารนะคะ ก็ แกร็บ เนี่ยเราอยู่ประเทศไทยมา สิบสอง ปี โดยมีพันธกิจที่จะทำให้ผู้คนใน Ecosystem ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคมีความสะดวกสบายนะคะ มีความปลอดภัยรวมถึงคนขับ แล้วก็ร้านอาหารที่อยู่กับเราเนี่ยมี earning opportunity หรือว่ามีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เราได้รางวัลเนี่ยก็เป็นเสียงจากผู้บริโภคในการที่เราเป็นหนึ่งด้าน leadership นะคะ ไม่ว่าจะมีการ service หลาย ๆ แบบตั้งแต่ affordable คุ้มค่า ไปจนถึงหรูหราหรือว่า quality เช่นแบบ Grab Thumbs Up
อืม
หรือว่าการเรียกรถก็มีรถที่เป็น Grab Car Premium หรือ Grab Executive นะคะ
อืม
มีรถ Alphard มีมี Mercedes-Benz มี บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ หรือว่าความปลอดภัยเราก็เป็นหนึ่ง
อืม
ฟีเจอร์ทั้งหลายในการนั่งรถไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ รวมถึงส่วนสุดท้ายก็คือการที่เราต้องการที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนมี sustainability ในหัวใจนะคะ
อืม
ทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็คนใน ecosystem แล้วก็สังคม
อืม
การเลือกใช้รถ อี วี แล้วก็การที่สั่ง Grab Food ไม่ต้องการใช้ช้อนส้อมพลาสติก แล้วก็หลากหลายโครงการนะคะที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็ฝากติดตาม Grab ใช้ Grab นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกรถ การส่งอาหารส่งของนะคะ แล้วก็ Grab มุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
โอ้โห บอกได้เลยว่า แกร็บ นี่คือซูเปอร์แอปที่แท้ true จ ริง ๆ นะคะ
Number one ค่ะ
number one เลยจริง ๆ นะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ชีวิตเราถ้าไม่มีอะไรขอให้มี Grab เพียงพอ
ถูกต้องค่ะ
ช่วยและทุกมิติเลยจริง
ถูกต้องค่ะ
ๆเหมาะแล้วนะคะ กับรางวัล Top Digital Brand Award นี้ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี